ตอนที่ 89 ยามดึกสงัด บนกำแพงด่านมีเชือกห้อยลงมาหลายสิบเส้น มีเงาร่างเคลื่อนไหวลงมาอย่างเงียบเชียบทีละสาย หลังจากลงถึงพื้น เงาคนก็พลิ้วกายวูบ ลอบเร้นเข้าไปในป่ารกทึบตามแนวเทือกเขาสูงชันในทันที เงากลุ่มนั้นกระจายตัวพุ่งตรงไปที่นอกด่าน ตอนที่ฟ้าค่อยๆสว่างขึ้นทีละนิด นอกด่านยังคงมีลมแรงพัดกระหน่ำม้วนหอบฝุ่นทรายเสียงดัง ฟาดเข้าใส่เนินสูงของฐานดินที่ถูกทิ้งร้างจนพังทลายหลายแห่ง เงาร่างที่หมอบซุ่มอยู่ด้านหลังฐานดินก็คือคนทั้งหมดที่เพิ่งจะเร่งรุดมาถึง ท่านหัวหน้า พวกเราต้องออกจากด่านมาเพื่ออันใดกัน แล้วยังแต่งกายเช่นนี้อีก ผู้ที่ถามคือหูสืออี เขานำกำลังคนหน่วยเล็กๆหน่วยหนึ่งจำนวน10กว่าคน หมอบต่ำอยู่ที่ข้ามกำแพงด่านข้างหนึ่งแถบของฐานดิน แต่ละคนสวมเสื้อตัวสั้น เนื้อผ้าหยาบ และกำลังจ้องไปที่ซานจงที่อยู่ด้านหน้าสุด ผู้เป็นหัวหน้ากำลังหันหลังให้เขาและมองไปยังที่แห่งหนึ่งตรงด้านหน้า ออกมาหาคน ซานจงคุกเข่าข้างหนึ่ง หมอบคูอยู่กับพื้น สวมเสื้อตัวสั้นเนื้อผ้าหยาบสีเทาดำดูทะมัดทะแมง ใช้เชือกมัดชายแขนเสื้อทั้งสองข้างเอาไว้ มือหนึ่งกุมดาบอยู่ แล้วพูดเบาๆ หาทหารของข้า ทหาร หูสืออีตกตะลึง พวกเราไปมีทหารทิ้งที่นอกด่านตั้งแต่เมื่อไหร่ ทัพฐานจงไม่เคยออกรบที่นอกด่านมาก่อนแท้ๆ ซานจงไม่ขยับเขยื้อน ทหารเก่าของข้า หูสืออียังไม่ได้พูดอะไร เสียงที่เจนจัดมากประสบเสียงหนึ่ง ก็ชิงพูดด้วยเสียงเบาๆ เจ้ามั่นใจว่าจะสามารถหาพบหรือ หูสืออีหันไปมองด้านหลัง คนที่พูดก็คือผางลู่ที่หน้าผากมีริ้วรอยย่นลึกอยู่หลายรอย ในหมู่สัตว์ประหลาดกลุ่มนั้น นอกจากคนที่บาดเจ็บสาหัส4คนนั้น ที่เหลืออีก80คนล้วนมาทั้งหมด หมอบซุ่มอยู่ติดๆกัน แทบจะล้อมอยู่หลังฐานดินที่พังทลายหลายแห่งรอบๆนี้จนหมด ทุกคนล้วนสวมเสื้อผ้าตัวสั้น เนื้อผ้าหยาบสีเทาคล้ำ ดูเหมือนสัตว์ป่าที่จำศีลอยู่ รวมกับคนที่หูสืออีพามาด้วยก็เป็น100คนพอดี ซานจงไม่ได้หันกลับมา ยังคงจ้องมองความเคลื่อนไหวที่ด้านหน้า ทันใดนั้นก็หัวเราะเบาๆ เพื่อเรื่องที่ไม่แน่ใจนี้ข้าถึงกับรอมาถึง4ปีแล้ว รอบด้านเงียบสนิทไปหมด น้ำเสียงนี้ทำให้หูสืออีพลันนึกถึงครั้งเมื่อติดตามผู้เป็นหัวหน้า ไล่ตามคุณหนูเอาใจตัวผู้นั้นไปถึงเหอตง ตอนที่เขากลับมาโยโจได้พูดประโยคนั้นว่า มีเรื่องมากมายที่รู้อยู่แล้วว่าไม่มีหวังก็ยังอยากจะไปลองดู และก็ต้องรอให้ทำไปแล้วถึงสามารถพูดได้ว่าไม่เสียใจ นั่นเป็นครั้งแรกที่หัวหน้าพูดถึงความรู้สึกภายในใจ เลยทำให้จำได้อย่างแม่นยำเป็นพิเศษ ตอนนั้นนึกว่าพูดถึงคุณหนูเอาแต่ใจตัวผู้นั้น ตอนนี้เมื่อมารวมกันเข้ากับประโยคนี้ จู่ๆก็รู้สึกได้ว่ามีความหมายถึงเรื่องอื่นมากกว่า ไม่มีใครพูดอะไรอีก ในที่ห่างไกลออกไปคลับคล้ายจะมีเสียงกีบเท้าม้ากำลังมุ่งไปทางหนึ่ง ท้องฟ้าสลัวลาง ฝุ่นทรายกำลังหนาแน่น ทำให้มองเห็นไม่ค่อยชัด แต่ก็สามารถตัดสินได้แล้วว่าเป็นกองทัพใหญ่ของพวกนอกด่านกำลังเคลื่อนพลอยู่ รอจนเสียงกีบม้าค่อยๆห่างไป ท้องฟ้าก็สว่างเต็มที่แล้ว เหลือเพียงพายุทรายที่กำลังพัดรุนแรง ไปกันได้แล้ว ซานจงเอาผ้าผืนหนึ่งออกมาจากอกเสื้อ นำไปคาดไว้บนหน้าผากให้เรียบร้อย แล้วกุมดาบลุกขึ้น คนอื่นๆก็ลุกขึ้นตามๆกัน ทำตามอย่างเขาโดยคาดผ้าเอาไว้บนหน้าผาก เหมือนกับพวกลู่หลินที่เดินไปมาอยู่ข้างนอกเหล่านั้นไม่มีผิดเพี้ยน ทั้งขบวนเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ซานจงต้านลมนำอยู่ด้านหน้า โดนฝุ่นทรายปกคลุมไปทั้งร่าง จนกระทั่งถึงทางแยก ทรายม้วนตลบไปทั่วท้องฟ้าจนมืดครึ้ม เขาก็ได้หยุดลง มีอะไรหรือท่านหัวหน้า หูสืออี้ถามเบาๆ ซานจงอยู่ตรงกลางพายุทราย เขาแยกแยะทิศทาง แล้วถึงได้เคลื่อนไปข้างหน้าต่อ ไม่มีอะไร แค่นึกถึงภาพเมื่อครั้งที่แล้วขึ้นมา คือการคิดถึงจางสุนเสินหลง ครั้งนี้ไม่มีนางอยู่ข้างกายคอยชี้ทางให้เขาแล้ว โชคยังดีที่เขายังจำเส้นทางได้แม่นยำ ลมยังพัดโหมรุนแรง และยังคงพัดรอยกีบเท้าม้าที่พวกทหารนอกด่านทิ้งไว้บนพื้นเรือนหายไป ในที่ไกลออกไป ท่ามกลางเสียงออกคำสั่งภาษาหู ทหารของกองทัพใหญ่ของพวกนอกด่านหน่วยหนึ่งกำลังถอยกลับไปทางทะเลทรายตอนเหนือ ที่นั่นเป็นดินแดนในเขตรักษาของเผ่าชีตานแต่ละเผ่า ห่างออกไปตรงบริเวณที่ดูเหมือนเป็นแนวกำแพงที่ทอดขวางอยู่แถบหนึ่ง เงาร่างคนร้อยชีวิตตัดผ่านภูเขาเข้าไปในป่า มุ่งหน้าไปทางด้านขวาของป่า ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงหูสืออีที่อยู่ระหว่างเร่งเดินทางกำลังมองลอดผ่านรอยแยกของกิ่งไม้ไปทางท้องฟ้า แล้วแอบพึมพำประโยคหนึ่ง ทางด้านนั้นไม่ใช่ทางที่ไปเมืองเก่าจี้โจวหรือ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือไร เขารู้สึกว่าหลังจากพึมพำประโยคนี้จบ รอบด้านก็ดูเหมือนยิ่งเงียบงันกว่าเดิม โดยเฉพาะพวกสัตว์ประหลาดกลุ่มนั้นที่ไม่พูดอะไรเลยสักคำเดียว มีแต่เสียงหายใจที่ค่อยๆหนักหน่วงขึ้น เนื่องจากการเร่งรีบเดินทาง ซานจงเดินอยู่หน้าสุดตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ กระทั่งออกจากป่าและรออีกด้านหนึ่งปรากฏเค้าโครงทิวเขาสูงตระหง่านขึ้นในสายตา เขาจึงหยุดลง ให้สองสามคนไปที่บริเวณรอบๆนี้กับข้าก่อนสักเที่ยวหนึ่ง คนที่เหลือหยุดพักอยู่กับที่คอยฟังคำสั่ง เขาพูดเบาๆพลางหยิบผ้าแถบหนึ่งมาพันฝักดาบเอาไว้ หูสืออีรีบพูด ข้าจะตามไปกับท่านหัวหน้า ซานจงพยักหน้า มองไปยังเงาร่างคนกลุ่มนั้นที่อยู่เงียบๆทางด้านหลัง ผางลู่ก็ไปกับข้าด้วย ผางลู่เดินออกมา ปกปิดดาบสั้นที่พกอยู่ตรงเอวเอาไว้ พลางพูดว่า ลั่วชงก็ตามไปด้วยเหมือนกัน ซานจงกวาดตามองคนที่อยู่ด้านหลังเขา แล้วก็หันหน้ากลับไปก้าวเท้าออกเดินทาง อย่างนั้นก็ตามมา ลั่วชงมีรอยยิ้มประหลาดประดับอยู่บนใบหน้าพลางเดินตามไป เวลาเคลื่อนผ่าน เมืองที่ไม่เล็กไม่ใหญ่แห่งหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นในสายตา ท่ามกลางความขมุกขมัวไม่ชัดเจน มีแต่ฝุ่นทรายเต็มไปหมด และคล้ายภาพฝันภาพหนึ่ง ทางเข้าเมืองที่สร้างจากไม้ยังคงอยู่ แต่กลับไม่เห็นเงาคนออกมา และไม่ได้ยินเสียงผู้คนแม้แต่นิดเดียว มีเพียงอีกาไม่กี่ตัวเกาะอยู่บนต้นไม้ต้นใหญ่ กึ่งๆแห้งโกรนที่ยืนคอเอียงอยู่ตรงปากทางเข้าเมือง กำลังส่งเสียงร้องกากาดังวุ่นวาย จานจงมองไปรอบๆ พลางเงี่ยหูฟังความเคลื่อนไหว ทันใดนั้นก็หมุนตัวกลับกระชากหูสืออีที่อยู่ใกล้เขามากที่สุด ทางนี้ เงาร่างสี่สายอ้อมไปทางด้านข้างอย่างรวดเร็ว ด้านหลังมีเสียงม้าขบวนหนึ่งเคลื่อนจากที่ไกลๆเข้ามาใกล้อย่างเร็วรี่ ผสมผสานกับเสียงตะโกนเป็นภาษาหู ทหารนอกด่านขบวนหนึ่งที่มีอยู่ 5-6 นายปล่อยผมยาวรุงรัง คาดว่าเป็นคนชี่ตานทั้งหมด ดูจากจำนวนคนน่าจะเป็นการลาดตระเวนตามปกติ หลังฐานดินที่ทุ่งรกร้างด้านข้าง ซานจงแกะผ้าที่พันฝักดาบออก ดวงตาทั้งคู่ดูลึกล้ำสงบนิ่ง จับจ้องทหารที่ขี่ม้าอยู่ช้าๆอยู่ข้างหน้ากลุ่มนั้น แล้วพูดเบาๆ เบาะแสเพียงอย่างเดียวก็อยู่ที่นั่นเอง จัดการครั้งเดียวให้จบไป ผางลู่ก็กำลังแกะผ้าพันดาบออกมาเหมือนกัน ทางซ้ายนั้นให้ข้าจัดการเอง ทางขวา ทางขวา หูสืออีเพิ่งจะพูด แล้วก็หันหน้าไปถลึงตาใส่คนด้านข้าง เพราะว่าลั่วชงก็อ้าปากพูดแทบจะพร้อมกันกับเขา บิดาจะทิ้งให้เจ้าแล้วกัน ลั่วชงยิ้มอย่างชั่วร้าย ที่อยู่ข้างหลังนั้นเป็นของบิดาเอง เสียงเหล็กเสียดสีดังขึ้น ดาบยาวตรงในมือซานจงออกจากฝักแล้ว พายุทรายม้วนตลบ ทหารฝ่ายศัตรูหลายนายนั้นตวัดใส่ม้าไม่ขี่อย่างอ้อยอิ่งเชื่องช้าแล้ว ทันใดนั้นหนึ่งในนั้นก็มองเห็นเงาดำวูบหนึ่งที่หลังฐานดิน จึงตะโกนเสียงดังแล้วหนีบท้องม้าพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว คนที่ร่วมขบวนทางด้านหลังถูกเสียงนั้นดึงดูดความสนใจจนทยอยตามมา กลับเห็นม้าที่พุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วนั้นร้องฮีคราหนึ่ง แล้วขาหน้าก็ล้มลง คนบนหลังม้าถูกลากลงไปหลังฐานดิน จากนั้นก็ไม่มีเสียงอื่นใดอีก คนข้างหลังคิดจะลังม้าให้หยุดก็ไม่ทันแล้ว เพิ่งจะมาถึงข้างเนิน ด้านหน้าม้าก็มีเงาคนวิ่งออกมา แล้วก็หลบหายไปจากตรงนั้น จากนั้นก็มาถึงที่ด้านข้าง ดาบโค้งใบกว้างในมือเพิ่งชักออกมาได้ครึ่งเดียว เสียงตะโกนยังอยู่ในลำคอ คนก็ร่วงตกจากหลังม้า ตายหมดทุกคน ซานจงดึงดาบออกมาจากทรวงอกของคนหนึ่ง แล้วหูสืออีก็ลากศพนั้นไปปกปิดร่องรอยไว้หลังฐานดิน เขาเช็ดคราบเลือดบนดาบแล้วเข้าไปจูงม้าของข้าศึก จากนั้นพลิกตัวขึ้นไป ไม่ต้องออกคำสั่ง ทุกคนก็รีบขึ้นม้าตามเขาไปทันที ม้าควบอย่างรวดเร็วอ้อมเมืองทั้งเมืองไป ทั่วทุกแห่งมีฝุ่นคุ้มปลิวว่อน ฝุ่นทรายส่งเสียงหวีดหวิวอยู่ท่ามกลางทุ่งร้าง ม้าหลายตัวควบมาถึงบนถนนดินที่เป็นหลุมเป็นบ่อสายหนึ่ง เบาะแสเพียงอย่างเดียวนั้นอยู่ที่ใด ลวดชงถมฝุ่นทรายออกมา ซานจงลงจากม้า มองไปทางด้านข้างถนนดิน ก็คือที่นั่น ที่นั่นมีคนนั่งอยู่ ก็คือคนเสียสติที่พิการผู้นั้น เขายังอยู่ เขายังคงสวมเสื้อผ้าเปื่อยขาดรุ่งริ่งนั่งอยู่ ผมเผ้างอกเป็นสีเทาทั้งศีรษะ ดูสกปรกยุ่งเหยิง ปกปิดดวงตาทั้งคู่ที่มืดบอด และใบหน้าที่ถูกทำให้เสียโฉม ขาข้างที่ขาดล้วนมีชามแตกๆปากปิ่นเปื้อนคราบโคลน ซึ่งข้างในมีหมั่นโถเก่าๆครึ่งลูก ที่คาดว่าถูกลมพัดเป่าจนแห้งไปนานแล้ว วางตะแคงอยู่ เขายังคงส่งเสียงแหบเครือ ร้องเพลงพื้นบ้านเพลงนั้นอยู่ เก่าหนึ่งปี ใหม่หนึ่งปี อาจจะเป็นเพราะได้ยินเสียงกีบเท้าม้า เสียงร้องเพลงของเขาจึงหยุดลง แล้วขดตัวถอยหนีไปด้านหลังตลอดเวลา เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาขึ้นเรื่อยๆ ใคร คนเสียสติยิ่งถอยหนีอย่างนึกกลัว ปากที่ได้รับบาดเจ็บจนบิดเบี้ยวส่งเสียงอู้อี้จากลำคอ พูดภาษาฮั่นที่ไม่ค่อยชัดเจนออกมาจากปาก ข้างนอกรบกันแล้ว มีทหารมามากมาย พวกเขาล้วนวิ่งหนีแล้ว พวกเขาล้วนวิ่งหนีแล้ว ซานจงยืนอยู่ตรงหน้าเขา เหตุใดเจ้าไม่หนี ข้าหนีไม่ได้ ข้ายังหนีไม่ได้ ข้ายังมีงานที่สำคัญมาก คนเสียสติพลันหยุดไปกระทันหัน แล้วยื่นสองมือลูบคลำพื้นกระเถิบเข้ามา เจ้าพูดภาษาฮั่น เจ้าเป็นคนจงหยวน ข้ารู้จักเจ้า ข้าคุ้นหูเสียงของเจ้า ครั้นนี้ซันจงไม่ได้ตั้งใจกดเสียงให้ต่ำลง เขานั่งยองๆตรงหน้าคนผู้นั้น คำพูดครั้งก่อนยังพูดไม่จบ เวลานี้ข้าพาคนกลับมาตามหาเจ้าแล้ว เจ้าเป็นใคร คนเสียสติเหมือนกับตื่นเต้นเหลือประมาณ แหวกผมที่รุงรังออกมา ยื่นหน้ามาทางร่างของเขา เจ้าเป็นใครกันแน่ ข้าแซ่ซาน แซ่ซาน ผ้าที่ปิดรอยแผลบนใบหน้าของคนเสียสติสั่นกระตุกขึ้นทีละน้อย ปากที่บิดเบี้ยวสั่นระลิก แซ่ซาน ซานจงพูดเบาๆ ทัพลู่หลงอยู่ที่ใด ในพริบตานั้นคนเสียสติก็คว้าแขนของเขาเอาไว้ทันที ส่งเสียงร้องออกมา ซานจง ท่านคือซานจง ใช่ ซานจงพยักหน้าถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะมองไม่เห็นก็ตาม ข้าคือซานจง คนเสียสติพลันหัวเราะร่วนขึ้นมา หัวเราะเสียงดัง แต่กลับแตกผ้าเหมือนกำลังร้องไห้มากกว่า ท่านมาตามหาทัพลู่หลงแล้ว ในที่สุดท่านก็มาหาแล้ว พวกโจรสุนัขฝูงนั้นตัดเส้นทางข่าวสารทิ้งโดยสิ้นเชิง ลู่ทางอะไรต่างก็ไม่มี นี่เป็นวันที่ 1362 แล้ว ข้ารู้ว่าท่านจะต้องมา ท่านจะต้องมาแน่นอน สามคนที่อยู่ด้านหลังยืนนิ่งมองดูภาพฉากนี้ ไม่ว่าใครต่างก็พูดไม่ออก ผางลู่เดินไปข้างหน้าก้าวหนึ่งอย่างไม่รู้ตัว เจ้าก็เป็นคนของทัพลู่หลงเช่นกัน เป็นเจ้า คนเสียสติได้ยินเสียงเขาก็หันควับมาหาเขา ผางลู่ นายกองม้าเหล็กผาง ยังมีใครมาอีกบ้าง ยังมีใครอีก แผลเป็นที่เขาบนหน้าของลั่วชงกระตุกเบาๆ หน้าประเดี๋ยวขาวประเดี๋ยวเขียว กัดฟันแน่น ยังมีค่า ในกองม้าเหล็กลั่วชง เจ้าก็ยังอยู่หรือ พวกเจ้าล้วนมากันแล้ว คนเสียสติสั่นเทิมไปทางร่าง ประเดี๋ยวหัวเราะประเดี๋ยวร้องไห้ ในที่สุดข้าก็รอจนมาถึงวันนี้แล้ว หูสืออีแตกตื่นตกใจไปนานแล้ว คนเสียสติพลันได้สติแจ่มใสขึ้นมา ทัพลู่หลง ทัพลู่หลงยังอยู่ ยังอยู่ แล้วเขาก็คลำพื้น นิ้วมือขีดวาดอย่างสั่นระริกอยู่บนพื้นวาดเป็นรูปออกมา จากตรงนี้ไปข้างหน้า ตอนนั้นข้ากับพวกเขาแยกกัน พวกเขาซ่อนตัวอยู่ที่นั่น ซานจงดูเส้นทางที่เขาวาดออกมาอย่างสงบนิ่ง คนเสียสติวาดเสร็จแล้วก็ถอยออกไปกระทันหัน คำคำแล้วก็ปัดเส้นผม เอากลุ่มผมที่ยุ่งเหยิงรุงรังปัดขึ้นไปข้างบน เหมือนจะก้าวผมเป็นมวยแบบชาวฮั่น ทว่ามือกลับสั่นมากขึ้นไปอย่างน่ากลัว หลังจากนั้นก็จัดแจงเสื้อผ้าให้เรียบร้อยอย่างรีบเร่ง เอาสาบเสื้อด้านซ้ายดึงออกมา และยัดเข้าไปในสาบเสื้อด้านขวา พยายามยืดตัวให้ตรง หันหน้าไปทางซานจงพังกุมหมัดคารวะ ทัพลู่หลง ค่ายม้าศึกที่6ขอคารวะทุกท่าน รอบด้านล้วนเงียบงัน มีเพียงสายลมพัดผ่านเท่านั้น ซานจงนั่งอยู่ตรงหน้าคนเสียสติที่นิ่งค้างประหนึ่งรูปสลักอันหนึ่ง บนหัวไหล่มีฝุ่นที่ลมพัดกวาดมาติดอยู่ชั้นหนึ่ง ไม่มีใครเห็นสีหน้าของเขาชัดเจน ผ่านไปเนิ่นนานเขาถึงได้พูดเสียงหนักแน่น ม้าเหล็กที่6กลับสู่สังกัดแล้ว คนเสียสติหยัดร่างตัวตรงดุจพู่กัน ก่อนที่ศีรษะจะค่อยๆตกลง มือก็ร่วงลง ไม่ขยับอีกต่อไป ท่านหัวหน้า หูสืออีร้องเรียกเบาๆ ผางลู่กับลั่วชงปล่อยดาบแล้วก้มศีรษะลง ซานจงไม่พูดแม้แต่คำเดียวเขาแบกคนเสียสติขึ้นหลังแล้วลุกขึ้นพูดว่า ไป ท่ามกลางฟ้าดินอันมืดมัวพายุทรายคล้ายมีเสียงโหยหวนทหารผู้เฝ้าทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถด้วยความเคารพ หลังจากปฏิบัติภารกิจสุดท้ายเสร็จสิ้น เขาก็หลับตาลงอย่างวางใจแล้ว ท่ามกลางเสียงลมยังคล้ายมีเสียงเพลงพื้นบ้านที่ล่องลอยอย่างไม่รู้ที่มาหลงเหลืออยู่กำลังคร่ำครวญหวนให้ เก่าปีหนึ่งใหม่ปีหนึ่งพริบตากี่ปีแล้ว จอมทัพแห่งจงหยวนเมื่อใดจะมาถึงปีแล้วก็ปีเล่า ล่วงเข้ายามค่ำคนอื่นๆที่ซ่อนตัวรอรับคำสั่งอยู่ก็ได้รับคำสั่งจึงรีบเดินทางไปพบกันที่เมืองซึ่งตั้งอยู่ที่เชิงเทือกเขาอันสูงตระหง่านซึ่งเห็นด้วยตาเปล่าว่าอยู่ไม่ไกล ในหุบเขามีหลุมฝังศพใหม่ที่เพิ่งก่อขึ้นหลุมหนึ่ง แท้จริงแล้วกองหน้าค่ายม้าเหล็กที่6โจเสี่ยวอู่อายุยังไม่มากทั้งยังหนุ่มมากด้วยซ้ำไป ที่นอกด่านเวลานี้ในที่สุดก็จดจำโจเสี่ยวอู่ได้แล้วแต่อีกฝ่ายกลับตกอยู่ในสภาพบาดเจ็บจนพิการไปทั้งร่าง กล่องเสียงก็ถูกทำลายจนหมดสิ้น ผมเผ้าราวกับผ่านโรคมามากมายคล้ายเป็นขอทานทั้งแก่ชราทั้งเสียสติ เพื่อจะไม่เปิดเผยตัวตนถึงขั้นบนแขนขวาเหลือเพียงรอยแผลเป็นรอยหนึ่งไม่มีรอยสักแสดงสังกัดว่าลู่หลงสองคำอีกต่อไปแต่ซานจงยังคงจำเขาได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องฝังศพโจเสี่ยวอูเอาไว้นอกด่านเพราะที่นี่ก็คือบ้านเกิด ซานจงนั่งลงที่ข้างหลุมยันดาบของตนเองอยู่ ด้านข้างมีเงาร่างกลุ่มหนึ่ง ที่ปลดผ้าคาดหน้าผากออกยืนอยู่อย่างสงบนิ่งเคร่งขรึม ท่านหัวหน้า หูสืออีส่งห่อกระดาษที่เป็นเสบียงเนื้อแห้งมาให้เขาห่อหนึ่ง หลายปีมานี้ท่านอยู่โยโจมักจะเรียกใช้พวกลู่หลินอยู่ตลอดก็เพื่อตามหาพวกเขาหรือ ซานจงนำเนื้อแห้งมากัดคำหนึ่งแล้ววางหน้าหลุมศพ แล้วไฉนถึงไม่เคยได้ยินท่านพูดถึงมาก่อนเลยล่ะ ท่ามกลางความมืดยามราตรีดวงตาคู่นั้นของซานจงลึกล้ำดำมืดดุจบ่อน้ำลึก ถ้าสามารถพูดออกจากปากได้ข้าคงไม่ต้องรอจบจนตอนนี้ถึงได้มา หูสืออีนิ่งเงียบไร้วาจา เสียงลมยังคงมีอยู่แต่ไม่มีเสียงความเคลื่อนไหวจากการเคลื่อนทัพใดๆลอยมาอีก ทันใดนั้นซานจงก็ลุกขึ้นชักดาบออกมา ทั้งหมดไปกับข้า เพียงหยุดพักเท้าชั่วขณะแล้วเดินทางต่อท่ามกลางความมืดยามราตรีเงาร่าง100คนติดตามเขาเคลื่อนตัวอย่างเงียบเชียบตรงดิ่งเข้าสู่ส่วนลึกของภูเขา ไม่รู้ว่านานเท่าไร และไม่รู้ว่าไกลเพียงใดเหมือนกัน เป็นเวลาที่ท้องฟ้าใกล้จะสว่างอีกครั้ง ในที่สุดก็มาอยู่ระหว่างเทือกเขา ไม่มีใครพูดอะไรสักคำ จนกระทั่งรอบด้านกลายเป็นผาขาดที่สูงนับหมื่นหลิน ซานจงไปทางด้านขวาตามที่โจเสี่ยวอู่ชี้ทาง แล้วก็ตรงเข้าไปในสวนลึกยิ่งกว่าเดิม เหมือนกับศีรษะปักลงในโอ่ง จนไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวัน แม้แต่ฝุ่นทรายจากภายนอกก็พัดเข้ามาไม่ได้ ต้นไม้ที่ขึ้นอย่างหนาแน่น ปิดพันกันเป็นเกลียวปกคลุมไปด้วยหนามแหลม หลายๆจุดถึงขนาดสามารถลอดผ่านไปได้เพียงทีละคนเท่านั้น พื้นที่แถบนี้มีผู้คนอยู่น้อยมาก แม้แต่เทือกเขาก็ล้วนดูเหมือนเป็นพื้นที่ซึ่งไม่มีคนเหยียบกลายเข้ามา100 ปีแล้ว อยู่ๆซานจงก็ชะงักเท้ายกมือขึ้น ทุกคนที่อยู่ด้านหลังก็หยุดลง พวกเราเข้าสู่ค่ายกลแล้ว เขาพูดเสียงเบา ทันใดนั้นก็กวาดตาเบาๆ หมอบลง พริบตานั้นก็มีธนูพุ่งเข้ามา ทุกคนล้วนมีอาการตอบสนองอย่างรวดเร็ว รีบลุกขึ้นจากพื้นอย่างไร้วี่แววคน ซ้าย กลาง ล่าง 3 เส้นทาง พวกเจ้าน่าจะคุ้นเคยดี ซานจงกระชับดาบแน่น แล้วพุ่งออกไปด้วยความรวดเร็ว ไม่เพียงแค่ 80 คนเท่านั้น แม้แต่คนที่หูสืออีพามาก็คุ้นเคยดี นี่ก็คือค่ายกลที่พวกเขาเคยฝึกในขณะที่ฝึกฝนทหาร ทุกคนเคลื่อนไหวตามซานจง พริบตาเดียวก็กระจายกันจู่โจม เพื่อหลบหลีกกลไกกับดักบนพื้น ปิด ซานจงที่อยู่ด้านหน้าสั่งการคำหนึ่ง มีคนปรากฏตัวขึ้นในที่ห่างออกไป ออกมาจากมุมลับแล้วก็พลิ้วกายผ่านไป ค่ายกลถูกทำลายไปแล้ว ในที่ห่างออกไปก็มีแสงไฟกระพริบวาบขึ้นทันที จากนั้นก็สว่างขึ้น ในป่าลึกที่มีดงต้นไม้แน่นทึบ แต่เดิมก็มีสิ่งที่เหมือนเปลวไฟปีศาจลอยละล่อง เพียงชั่วครู่ก็ร้อยเรียงรวมกันเป็นมังกรไฟ เหมือนมีคนจำนวนมากกำลังวิ่งมาที่นี่ ถึงแม้จะไม่มีเสียงแต่กลับมีท่าทีขู่ขวัญผู้คน ซานจงกลับตรงเข้าไปรับหน้า เป็นค่ายกลอีกแล้ว ลูกธนูพุ่งขวางวุ่นวายครอบฟ้าคลุมดิน สเปะสปะไร้ขั้นตอนใดๆ ทหารที่อยู่ข้างกายหูสืออีนายหนึ่ง ถูกลูกธนูเข้าแล้ว เขาด่าออกมาทันที มารดามันเถอะ ลงมือโหดถึงเพียงนี้เชียว เขาถอดธนูดอกนั้นออก ท่ามกลางความมืดสลัวเพียงคำได้หยาบๆ ถึงพบว่าธนูดอกนั้นกลับนำมาทำใหม่ น่ากลัวว่าคงจะเก็บธนูดอกเก่ากลับไป หลังจากฝนให้คมแล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่ ภายใต้แสงไฟสลัวราง ค่ายกลนี้ถูกทำลายอีกครา ร่างของซานจงว่องไวประหนึ่งสายลม พุ่งเข้าไปจนถึงแม่น้ำที่อยู่กลางป่าสายหนึ่ง เมื่อเท้าเหยียบน้ำก็ยกมือขึ้นทันที ทุกคนที่อยู่ด้านหลังก็ไม่มีใครก้าวขึ้นมาด้านหน้าอีก เขายืนอยู่เพียงลำพังผู้เดียว บุกเข้าไปจนถึงที่ซึ่งมีแสงสว่างให้มองเห็นได้ จงใจให้ตนเองเข้าสู่ค่ายกลและกำลังรออยู่ ท้องฟ้าเริ่มเป็นสีฟ้าขาว ลมหนาวดุจใบมีดกรีด แสงไฟสว่างขึ้นอีกหน และพุ่งเข้ามาที่เขาอย่างรวดเร็ว เพียงพริบตาคนกลุ่มหนึ่งก็พุ่งเข้ามาถึงราวกับหมาป่า ดาบสะท้อนกับแสงไฟตวัดมาแล้วก็ฟันลง ซานจงยื่นดาบออกไปขวางกั้น ยืนอย่างสง่าประหนึ่งต้นสน ไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่นิดเดียว ทุกคนที่ด้านหลังเวลานี้ถึงได้พุ่งออกมาภายใต้กำลังของหูสืออี คนที่ถูกล้อมเอาไว้ไม่อาจลงมือได้อีก และประจันหน้ากันในทันที แสงไฟสาดกระจายไป กวาดเอาหมอกในยามเช้าตรู่โดยรอบหายไปจนหมด เดี๋ยวก่อน เป็นคงจงหยวน มีคนร้องออกมา ซานจงที่ยืนอยู่ท่ามกลางน้ำที่ถูกแสงไฟสาดส่องด้วยเหมือนกัน มือข้างหนึ่งของเขายกดาบขึ้นขวางอยู่ตรงหน้า และเหลือบตาขึ้นกระชากผ้าที่คาดหน้าผากออก รอบด้านพลันเงียบเสียงลง คนกลุ่มนั้นที่ใช้ดาบกับเขา ยืนนิ่งราวกับก้อนหินก็ไม่ปาน แล้วก็ถอยไปโดยไม่รู้ตัว ด้านหลังของเขามีเงาร่างที่ถือดาบเดินออกมาสองสามคน ล้วนเป็นบุรุษวัยกลางคน ที่ผมสองข้างขมับเริ่มหงอกประปราย จับจ้องอยู่ที่ร่างของซานจงไม่กระพริบ ซาน คนหนึ่งส่งเสียง แล้วเสียงก็หายไปกระทันหันราวกับถูกคนบีบคอ กลืนหายไปในสายลม ทว่านั่นทำให้คนทั้งหมดได้สติกลับคืนมา อาวุธในมือเขาถูกปล่อยลงไปตามๆกัน มีท่าทางเหมือนกับไม่กล้าจะเชื่อ ผางลู่กับลั่วชงเดินเข้ามา แล้วตามมาด้วยเงาร่างอีกหลายสิบสายที่ด้านหลัง ทยอยกันเข้ามาอย่างเงียบๆ เปิดเผยตัวให้เห็นอย่างชัดเจนภายใต้แสงไฟ ในที่สุดชายวัยกลางคนผู้หนึ่งก็เดินเข้ามา เอ่ยเสียงสั่นเครือ ท่านหัวหน้าใช่ท่านหรือ ข้าเอง ซานจงเอามือในดาบลง ลูกกระเดือกกลิ้งขึ้นลง ข้ามาหาพวกเจ้าแล้ว
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ